นะครับ ก็วันนี้ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ยังไม่สิบโมงกลับละนะครับ ครับ สวัสดีครับนะนะตอนนี้นะฮะก็ จะพามาตกปลาช่อนนะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอเจ็ดโมงนะครับ เราก็จะตกกันนะฮะมีสองบ่อนะครับ สวยงามมากนะครับ คอยติดตามนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ เริ่มตบแล้ว โอ้เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อุ้ยอุ้ยลาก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  อือหือ อือหือ อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ค่อยลากขึ้นค่อยลากขึ้น อึ๊บ โอ้โห <laughs> เพิ่งจะกัดเมื่อกี้เอง มาอีกแล้วครับผม อือหือ
ปลากระพง
ฮะ
ปลาช่อนเอามา
อือหือ
ปลาเลย
โตแล้วนะครับตอนนี้
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ย
<laughs> เจอหมอซ้ำเข้าไป เต็มปาก
ฮึบ อื้อหือ <laughs>
เจอหมอซ้ำ อุ้ยดูกุ้งเต็มเลยลูก
กุ้งเต็มปากเลยใช่ไหม
เอาภาพนิ่งเนี่ย เต็มปาก ก็จบทริปไปเลยนะครับนะนะ ตอนนี้ก็ ยังไม่สิบโมงนะ ก็วันนี้แค่นี้พอนะครับ ก็ได้มาสามแต้มนะครับ ปลาช่อนนะครับ ก็วันนี้ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ยังไม่สิบโมงกลับละนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องโกจิ ขุนสถานนะครับขอบคุณครับ